เอากินให้หมด เก็บมาน่ะเอาไป
บ่
ตัวหยังเก็บมาคืนเจ้าของไป
เด็ก
งาม
กินเขาวได้อพี่น้องอืมไม่น่ากินกิน
แซ่บบ่ทิศ
กินจังซี่ล่ะ
ฮะ
ว่า
แดกเขา
หืม
ใครกว่าหยังอ่ะแซ่บอยู่จ้ะมันไม่
หัวบักฮานี่คือ แนวหนังจีนเขาเจ้าเว้าเขาเจ้ากินดีๆเนาะหนังจีน
เนี่ย
มันโถ
มันขู่
มันโกก็ว่าเนี่ย
อืม
มันโกวันนะ
ว่าก็บ่ถูกจ้ะ
รู้จักแล้วกูบ่แม่นคนจีนเนาะ
มันโถเวลาเขาพากน่ะ
อืม
โอ้โหกินมันโถ
ยังภาษาไทย
เขาต้องมากินมันโถเนี่ย
พันคมิก เหรอ
เอาภาคเสียงพระเอกมันโถกันหนังจีน
เอาเอาให้ผม
เสียงจันเจ้า
อืม
เอาเสียงจันเจ้าให้ฟังหน่อย
ว่าไง
บ่อะไรจันเจ้า
อืม
ท่านเป่าเอาเว้านำสิพาเว้า
โอ้ยเนาะถ่ายก็ถ่ายหัวก็ป้อเต็มจออยู่เว้ยเขาก็ตื่นตั่ว
อะไรกันปูปุ้งกิ้ง
อืมท่านเป่า
มีอะไรจันเจ้าเหรอ
ข้าต้องฆ่าเขาเว้าดู
ข้าคือฆ่าเขา เขาเขาคือฆ่าข้า
ถ้าเขาไม่ฆ่าข้าข้าก็ฆ่าเขา ถ้าเขาไม่ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าข้า
ไว้ที่ฆ่าเจ้า เจ้าที่ฆ่าไว้
เป็นไงกว่าบอกฟังในเรื่องสาวเรา มันมันคิดเล่นตัวเขาใจอีนั่งน่ะ
เอา
ระวังเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ให้ก็บ่พักเนาะเอ้าสิเว้าเด้อ
มาบอกลูกเลย
เป็นไงเว้าให้ฟังแหน่ไปหาผู้สาวบ้านหรือว่าอกหักติ
ว่าว่า อืม
ฝากไว้
คนรุ่นนี้เคยอกหักอยู่บ่
บ่นี่หาเอาไว้
บ่อ่อนซ้อน
เอามาใหม่น่ะอันนั้นเอามานิดนึงนะส้มหมาน่ะเอ๊ยส้มหมูน่ะไปแล้วเขาบ่เว้านำ
อืม
โพดแท้สาวลาวนี่
งามตายแล้วติ
เฮ็ดให้หัวใจ
อันที่เขาบ่เว้านำนี่ มันคิดไปเองหรือว่าเขาแต่กี้เขาให้ความหวังอยู่หั่นนี่เลยอยากถามตรงนี้
บ่ก็มันก็บ่ได้คิดไปเอง คือมันก็จีบอยู่
โอ้บ่ได้คิดไปเองบ่อืม
อือก็ว่า ก็ตอนแรกเอาข้าวเปียกไปส่งกันอยู่
อันนี้คือเขามีคนใหม่
ส่ง
อืม
ส่งผู้บ่าวมักเด้อ
มึงนานไปหลาย
ส่งผู้บ่าวแด่ซี้นะ
อืม
บัดนี้ผู้สาวก็ไปส่งส่งแล้วก็กลับก็เลยว่าน้องชายเราคิดฮอดตัวเดะมักตัวเดะซี้นะ แต่ว่าเขาก็บ่ปากเขาบ่ได้ยิ้มหรอกเขาเป็นคนขี้อาย
อืมเป็นซั่น
อืม หรือว่า
เพราะว่ามื้อวานนี่
หรือว่าเขาติว่าติยัดขี้ร้ายก็บ่รู้แหละ อันนี้ก็
มื้อวานที่ลุงไปถามเนี่ยคือ
ขี้ร้ายก็มีหัวใจเดะเนาะ
มันตั้งหน้าบูดอีหลี มันตั้งหน้าบูดอีหลี มันมันอาย
อืม
อาการของคนอายกับคนหน้าบูดมันไม่เหมือนกันเด้
อืม อาจจะติว่าลูกเราขี้ร้ายก็ได้ ก็เลยว่าว่าขี้ร้ายก็มีหัวใจอยู่เด้อน่ะ
กัน กันอายที่ยิ้มเขินๆ
อืม
กะมิดกะเมียน
อันนี้มันหน้าบูดหน้าบึ้งเลยแหมถามว่าบ่ปากไหมหลายจั่งซั้นจั่งซี้บ่ปากแหมป๊าด
อืม
มันก็ว่าบักปอบนี่มาหยังอีก
บ่ต้องไปกินอีกเด้อร้านข้าวเปียกร้านนี้น่ะ
ผัว ยามผัวกูอยู่ว่าจั่งซี้บ่
อืม บ่ยิ้มบ่ปากน่ะ
บ่กินแล้วอืม
อืม
มันมีแต่ร้านอีปอบนี่
ตั้งใจข้ามไปเขาอืม
อืมร้าน
อืม
ตั้งใจข้ามไปเขาก็บ่เว้านำเนาะ
ร้านขายขนมนั่นน่ะ
อืม
หอบความรักข้ามประเทศไปเขาบ่เว้านำ
น้ำตา
ยามตายแล้วติ
น้ำตาไหลใส่ใส่ถ้วยเฝอนั่นแหล้วได้เขียนเพลงให้ร้องแล้ว
โอ
น้ำตาไหลใส่ถ้วยเฝอ
้ แม่งบาด
บ่ ถ้ามันบ่ตั้งใจไปสิบ่ สิบ่เสียใจแทนดอก มันบ่ตั้งใจไป
อืม
เว้านำได้เห็นบ่ก็แล้ว ที่นักกีฬาก็มีหัวใจอยู่เด้อ
อืม โอ้ย
เขาเป็นคนขยันเด้อ
ผู้ใดเห็นบักยักษ์ขี้ร้ายก็ตาบ่มีคนน้อยแล้ว
อืม
กินแหมงบักพริกประชดชีวิตนั่นล่ะ
เป็นคนขยัน
กินแม่งเลย
ให้ให้กินแหมงรวด
อืม
เอากินบักพริกประชดชีวิตน่ะ
มึงอย่าเอาว่าเรากูจะเอาให้
อืม
กินแม่งขาแบง เนี่ย
ลบรูป เขาออกจากโทรศัพท์ไป
เออ
รับแล้วตอนนี้
ลบแล้ว อืม
ลบออกจากหัวใจไป
ออกแล้ว
ขึ้นไปนั่งกินแม่งร้านข้างๆโลด เอาผู้สาวไปนั่นโลด
ตะกี้มักตะกี้บ่ทันได้มักเขาได้รูปแม่วะพักหน้าจอวะ
อืม ใส่หน้าจอไว้
บัดนี้พอได้มักเขาแล้วลบรูปแม่ถิ่มเอาเขามาพักหน้าจอวะ
อืม
ยิงก็ยิงโพด เว้านำแหน่เห็นว่าก็ได้
โคตรเนาะ
ถามก็บ่ปากเว้ย ย่างหนีเว้ย กูก็สูนอยู่เดะ
อืม
กูว่าบ่ บ่จ่ายของข้าวเปียกพู้นล่ะ คิดไปคิดมามันบ่แม่นของมัน มันก็เป็นลูกน้องเขา
แต่ว่ามันหน้ายากอีหลีเมื่อวานนี่
อืม มันเป็นลูกน้องเขา
นายจ้างก็หาอียิ้มยิ้มนี่แม่
อืม
มาเสิร์ฟมาทำงาน
อืม
ตั้งใจหอบเงินไปให้คักๆไหม
เว้าเก่งนะแม่
เบิกเงินน้ำพอไปว่านี่ห้าหมื่นกว่าสิว่าสิไปให้เขาสิไปมัน
สิ สิไปหาทิปเขา จกเงินแล้ว จกเงินไปหาแล้วสิให้ทิปน้องเขา
อืม
น้องเขาบ่เว้านำ
ปวดเนาะ
มันเลยบ่มีบุญวาสนาได้ซ้ำ
อืม
สมหน้าเนาะหยังเนาะ เอาฝากไปถึงเขาเด้อ
มันซ้ำเติมเด้อนี่
อืมอืม
บ่เอาบ่เป็นหยัง บ่มักข้อยบ่เป็นหยัง
บ่มีใจเด้อนี่
อืม
บ่มักกับบ่ไปหยัง
เออ
อืม
ข้อยขี้ร้ายก็มีหัวใจอยู่
กินลงไป
ให้
ก็มีคนมาหลายอยู่
เออก็
อืมอืม
บ่ได้ให้บังคับให้เจ้าเอาดอก
กลืนลงไปเขากลืนลงให้มีความคิด
เอากินประชดชีวิต
มันเผ็ด
อืม อืม
ข้อยบ่ได้บังคับให้มักดอก
อืม
ให้คุยกันซื่อซื่อให้หยอกกันซื่อซื่อเป็น
ว่า มันมีหลายคนอยู่เด้มักสาวลาวดอกอกหัก
เขารังเกียจ
มันจะมึงเด้กูก็คืออันเด้แต่ว่ากูนั่นบ่เอาพักหน้าจอหวะ
อ่ะฝากไปถึงถ้าหาเด็กเสิร์ฟที่งามกว่านี้พูดเก่งกว่านี้สิได้ขายดีเนาะสิพาคนไปกิน
อืม
แต่นางนี่อยู่หน้าบูดโพดบ่ไปกินแล้วฝากเด้อ
อืม อืม มีร้านอื่นอยู่แม่นบ่
เออ
อืม